เคเลยนะครับผมก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมเนี่ยก็จะมาตั้งหัวด้วยผลแพนนะครับผมนะครับหรือว่าผลหมีที่โดน rework กันเอง ซึ่งก็ถือว่าเป็นคนขอให้ผมล่าผลนี้กันอีกเยอะนะผมแล้วก็เป็นหนึ่งในผลฝันร้ายเลยนะครับ ซึ่งทุกคนไม่ต้องรู้แล้วนะผมว่าฝันร้ายใครนะครับฝันร้ายกูเองนี่แหละนะไม่ได้ฝันร้ายคนที่ผมล่าฝันร้ายกูเองเนี่ยเพราะว่าเป็นผลหนึ่งในผลที่ ถ้าเกิดไม่ได้เอามาเล่นแบบตายแล้วหนีเนี่ยคือมันเล่นยากมากเลยนะทุกคนว่าจะเจอไอ้พวกที่มันยื้อเกมนะ แต่สมมติผมตายแล้วใช่ไหมไอ้ตัวหนึ่งอ่ะมันจะยิงกับยิงกีตาร์แล้วก็จุกอยู่บนฟ้าเรื่อยๆนะครับผมมันเลยเล่นยากแค่ตรงนี้แล้ว ผมเลยไม่ค่อยชอบเล่นนะผลแพนเนี่ย
Okay.
ซึ่งก็เหมือนเคยนะ stat ของแต่ง stat ก็ตามนี้ครับของแต่งทุกคนก็ไปดูตามบิวผมเลยนะเนี่ย ก็เหมือนเดิมนะทุกคนเหมือนเดิมทุกอย่าง เราไม่เปลี่ยนแค่หมัดแล้วก็มาเริ่มล่าเดี๋ยวครับ โอเคถึงว่า นั่นแหละเป็นผลที่เราต้องฆ่าคนให้ได้ก่อนที่มันจะฆ่าเรานะครับเพราะตอนเราตายแล้วคือมันไม่คุ้มเลย ถ้ามันตายแล้วมันใช้หมัดได้อันเนี้ยพอคุ้มอยู่ แบบใช้ได้แค่หมัดอันนี้ยังพอได้นะเว้ยแต่ไม่ใช้ได้แค่ผลไงแล้วผลมันไม่ได้ดีขนาดนั้น โอ้ my god เจอบุดดา บุดดากับเผ่าฉลาม โดนดิโดนดิ ดู โอ้ my god น้ำเป็นเท่าไหร่2,900มา500 2,900เฮ้ยน้อยก็ตายพอดีวะ มาเพื่อน ยืนแอคอะไรเอ่ย ฮึตูตุ้ม ซึ่ง skill Z ถ้าเกิดทุกคนทำแบบไอ้นี่ skill ปลดล็อกพิเศษครบแล้วไม่ต้องชาร์จค้างนะครับแบบปล่อยปกติแรงกว่าดีกว่าด้วย โอ้ปล่อยคำไม่ห้าไม่โดน โอ้ย โอ้ยว่าวสอง skill ติดโอ้ my god เฮ้ย มา เจอมนุษย์เว้ย มาครับผมเริ่มโกรธละเริ่มโกรธละผลเริ่มโกรธ เอามันมาลีนคู่นี่หว่าแสดงว่ามันลุมผม เอ้าแม่งขัด skill ไม่ลิงจริงๆ ไป จิกจิกจิก อ๋อสายฟ้าอีกคนหนึ่งไม่ใช่นี่หว่ามันเปิดเผ่ากูลมาเร็ว ฮะ ใครสนว่าไอ้น้อง เรียบร้อย อุ้ย แต่มันก็เป็นในผลที่คู่กับเผ่ามนุษย์มันก็ดีเหมือนกันนะเพราะยิ่งโดนตีนมันยิ่งแรงนะทุกคนเนี่ยว่าไอ้หลอดเนี่ยถ้าหลอดเต็มเราก็จะแรงขึ้นแล้วบวกกับเผ่ามนุษย์ไอ้เลขตรงนี้มันเต็มอีกอุ้ย แม่งแสบอะ มันไม่ออกมาเลยนอกจากไอ้สายฟ้าตัวนั้น ว้า อย่าเทรดข้างหัวกันละเพื่อนมา เราจะเป็นคนช่วยนายเอง โอ้ฉีดไปไหนวะ Hello จะไปไหนเอ่ย คุณจะหนีเผ่ามนุษย์อย่างนั้นเหรอครับ ใช่ skill X เปิดเคนได้ ไปไหนละ เฮ้ย มันเปิดเผ่าเลยนะเว้ย สู้หน่อยดิ สู้หน่อยดิไอ้ชาย อย่าเพิ่งเอาแต่หนี ฮาเมฮาเม ฮ่า อ้าว ไม่โดน แหมเหมือนกับเล่นคิสเน่เลย เฮ้ย มึงจะหนีอย่างเดียวเลย ตีมาตีกู ตีกูโกรธกว่านี้ ตีกูโกรธกว่านี้ ไป ทำกูโกรธกว่านี้ดิเพื่อน บ๊ายบาย มันหลอดอยู่เดียว ฟืบเรียบร้อย มันก็น่าจะพอเล่นคู่เผ่ามนุษย์ได้อยู่มั้งครับถ้าเกิดเราเปิด V4 นะเพราะว่า ตำราเผ่ามนุษย์มันโซวาร์ปเนี่ยเราจะได้ล่องหนสักคู่หนึ่งนะแล้วชาร์จ skill 4ก็ศัตรูมันอาจจะไม่รู้นะครับ
2,000 years later.
นี่นะครับผมเจอเซิร์ฟมีคนนะครับใช้ผล control ด้วยโอ้โห มา เรากลับมาเจอผลที่นรกอยู่พอสมควรละ ฮึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปะโป่งปะละปะโป่งป่า หาไม่ห้าเอาโดน เจ็บดิเพื่อนมันแรงนะเว้ย เว้ยโดนตัดเขียนดอกท้ายว่ะ ฟึบ โอ้ยติด slow ติด slow มังกร สวยแล้วไอ้หนู เฮ้ยไม่ตายฟึบดัก มันเรียกอุกกาบาตมาใครกลัววะไอ้น้อง มาเนี่ยกูโดน damage เต็มๆเลย มาเพื่อน แค่ดูเผาก็รู้ว่า damage ใครมันจะบ้ากันนะ เอาดิ เอาดิมังกรมันก็โซถี่เหรอกูโซถี่กว่าวะ ชาร์จเร็วไปครับระยะแม่งสั้นเลย เอาดิติว โอ้ โอ้ my god มาตีกู ตีอีกตีอีก ตีอีก skill จะไม่โดนแล้วกูจะตายจริงเนี่ย เอาไม่ห้าเรียบร้อยเรียบร้อยดีครับไอ้น้อง
เด็กๆไปน้อง
โอ้ มาเพื่อนเองจะสู้ใหม่หรือเปล่าอยากแก้มือไหม ฮ่าฮ่า เล่นบนอากาศได้ เล่นได้หมดอะ โอเคครับมันเปิดเผ่าลดเกาะผมนะครับแล้วก็ลดความเร็ว ซึ่งผมจะเอาเผ่ามาหมดก่อนค่อยเข้าไปเล่นนะครับ เข้าตอนนี้มันมีแต่ตายก็ตาย แหมถ้า skill Z มัน buff ให้มัน stun นิดหน่อยนะมีซีซีบอกเลยแม่งโหดมากนะ bye bye เพื่อน อู้ครั้งนี้ตายง่ายไป ฟึบฟึบเก็บก่อนเรียบร้อยได้ละ ซึ่งผมไม่แน่ใจนะผมว่าไอ้ buff ผลของมันเนี่ยคือมันจะ buff แบบ damage ผลล้วนหรือว่า buff ทุกอย่างที่ผมมีนะครับ สู้ต่อป่ะ โอเคเอาอีก มา ฟืบ อู้เกือบโดน แหมถ้าเกิดมันทำมนุษย์เกือบ tier 10ได้นะนี่สนุกน่าดูเลย เพราะเป็นหนึ่งในเผ่าที่เล่นยากก็ไอ้นี่นะผมอะไรวะเรียกว่าถ้าเกิดยิ่งโดนตีเยอะๆเนี่ย damage มันจะยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆอะ ตอนเวลา combo แล้วเปิดเผ่าอะ เดี๋ยวดูดิ ไม่ก็ ฟืบชาร์จปิ้วฮ่าเป็นไปตามแผนไอ้น้อง เรียบร้อยไหม ยังไม่ตายวะ ชาร์จอะ วิวเอ้ยเปิดเคนหลบอะไรวะ ลูกใหญ่ขนาดนี้ยังเปิดเคนได้อีกเหรอวะ โอ้ ฟุบ โอ้ my god ตัวข้านั้นแหลกมากทำให้ตัวข้านั้นไม่อาจสู้ได้ ปุ๊บไม่โดนฮึด ไม่โดนอีกอุ้ยไม่ตายด้วย ฮ่าฮ่า เรียบร้อย ยื้อเกมไปงั้นละเพื่อน เฮ้ยอะไรวะอ๋อลืมไหมนี่ว่าตอนระเบิดตอนเราแปลงร่างตอนตายมันจะมี damage ด้วยนี่ว่าแล้วมันโดนระเบิดผมตายอุ้ย คุณดูหลอดนี่มันลดเยอะนะนี่ ใช่ไหมเนี่ยฮัลโหล โอ้แม่งลดเร็วจัดโอ้โห นึกว่าสายน้ำ ไหนขอลองสู้แบบเปิดโหมดหน่อยดิ มันจะไหลเป็นสายน้ำมั้วะมันไหลเป็นสายน้ำมันไม่โดน nerf นะเนี่ย ว่าไม่มีแต่คนใช้แล้วมันหนีกัน นึกว่าสายน้ำไหล อะไรอยู่นี่เว้ย มาใครจะตายก่อนนะ ตึ๊บตึ๊บเรียบร้อยตายพอดีเว้ย โอเคซึ่งก็ นั่นแหละผมโดยรวมมันก็ถือว่าเป็น หนึ่งเซตที่ทุกคนก็ลองไปหาเล่นได้นะผมใครที่แบบอยากท้าทายนะ แบบคิดว่าเราสามารถปิดศัตรูได้ก่อนนะครับผม วันนี้ศัตรูมันจะปิดเรานะเพราะว่าร่างแปลงร่างเนี่ยผมว่ามันกากกว่าแบบไม่แปลงร่างอีกนะเอาตรงๆเลย นะผม ยกเว้นสแต่มันจะ buff ให้แบบสามารถที่จะ skill หมัดได้อย่างเดียวนี่ยังพอได้หน่อยนะเว้ยเพราะว่าหมัดแบบ ใช้ล็อกเนี่ยนะผลมันใช้ล็อกยากนะครับ เจอพวกศัตรูที่มันแบบหนีประตูล่องหนขึ้นไปบนฟ้านี่ไม่สู้ไม่ได้แน่นอนอ่ะการันตี 100% อ่ะ
Okay.
ถ้าแล้วผมก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผม โว้ มาผมจะตบมันอีกรอบหนึ่งโชว์กันปึ๊บ นี่นะครับ combo นะครับโอ้โห combo ว้าวนะผมมันเปิดเคนนะครับ ซึ่ง combo มันก็ combo ง่ายนะทุกคน ผมลอง test combo กับตัวนี้ดูนะ เสมือนกับมันเป็น dummy ของผมเหมือนกัน เดี๋ยวลองหมัดกอดโดนไหมเฮ้ย ไอมอนโรงงานนี่มันยุ่งจริงๆว้าว นู่นดู damage แล้วมันแรงนะครับทุกคน ผมลืมใช้ skill V นะเนี่ย combo ปกติมันต้องเปิดด้วย skill C stun เลยไหมทุกคนก็ต่อด้วย V นะ เล่นทุเรศเลยเหรอ เจ็บดิ ระยะประชิดขนาดนี้กู skill ว่าวได้ไงวะ ไม่ออด ดูทรงนี้จะติดเป็นสตองกิฟเนี่ย มันจบแล้วไอ้หนู มา500เลย มา500มันเบาขนาดนี้เลยเหรอวะ โอเค นั่นแล้วผม ไปเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย